ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง วงจรเรียงกระแสแบบ บริดจ์นะครับ วงจรเรียงกระแสแบบบริดจ์เป็นวงจรที่ ใช้กันมากที่สุดนะครับ นิยมใช้มากที่สุด นะครับ วงจรนี้ใช้ไดโอดทั้งหมด สี่ ตัว นะครับ จะใช้หม้อแปลงแบบ center tap ก็ได้ หรือ แบบไม่มี center tap ก็ได้นะครับ ตอนนี้เรามาอธิบายลักษณะการทำงานของวงจรเรียงกระแสแบบบริดจ์นะครับ ครับ อันนี้ input เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ สองร้อยยี่สิบ เอ ซี นะครับ ครับเราจะอธิบาย สอง ลูกคลื่นนะครับ ครับ เริ่มลูกคลื่น แรกเฟสบวกนะครับ ครับ ด้านบนจะได้รับไฟบวกนะครับ ด้านบนของหม้อแปลง ขดลวดทุติยภูมินะครับ ด้านล่างก็จะได้รับไฟลบนะครับ ไดโอดตัวแรกเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับไบอัสตรงนะครับ อ่า ครับ ผ่านโหลดนะครับ แล้วไปครบวงจรที่ ไดโอดตัวที่สองนะครับ ก็คือไดโอดตัวนี้ก็จะนำกระแส นะครับ ไหลกลับไปครบวงจรนี่นะครับ ลูกคลื่นมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เรามาพิจารณาลูกคลื่น ลูกที่หนึ่งนะครับ เฟสลบนะครับ ก็คือช่วงนี้ นะครับ โอเคนะครับ ด้านล่างของขดลวดทุติยภูมินะครับ ก็จะได้ไฟบวก ด้านบนได้ไฟลบนะครับ ไดโอดตัวที่ สี่นะครับ จะได้รับไบอัสตรง ครับ นะครับ ไหลกลับไหลผ่านโหลดมานะครับ แล้วมา วงจรผ่าน ไดโอดตัวที่สามนะครับ ไดโอดตัวที่สาม ได้รับไบอัสตรงแล้วกลับไปครบวงจร นะครับ ต่อมาพิจารณาลูกคลื่นลูกที่สองเฟสบวกนะครับ นะครับ ด้านบนก็ได้รับ ไฟบวกนะครับ ด้านล่างได้รับไฟลบนะครับ ไดโอดตัวที่หนึ่ง นำกระแสนะครับ ก็คือได้รับไบแอสตรง ครับไหลผ่านโหลด มาครบวงจรที่ ก็คือไหลผ่านไดโอดตัวที่สองนะครับ ก็คือไดโอดตัวที่สองก็จะได้รับไบแอสตรงแล้วกลับไปครบวงจรนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาพิจารณา ลูกคลื่นลูกที่สองเฟสลบนะครับ ครับ ด้านบนนะครับได้รับไฟลบ ด้านล่างได้รับไฟบวกนะครับ ไดโอดตัวที่สี่ก็จะนำกระแสนะครับ ก็คือได้รับไฟตรงแล้วก็ไหลผ่าน โหลดไปนะครับ แล้วกลับไปครบวงจรที่ไดโอดตัวที่สามนะครับ ครับ การทำงานของ วงจรเรียงกระแสแบบปิดนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ขอบคุณครับ